มาดูบ้านแต่มาเบิงอันบ้านแต่ละหลังครับของฝรั่งเศสอยู่แถวเมืองบริ โตโน เซเมอร์เป็น เมืองตากอากาศครับมันจะเป็นบ้านหลังน้อยๆ Very mini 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 house, small house in Bretagne Summer is like the house for summertime. ไม่ค่อยมีคนอยู่ฮะ Thanks for watching.